มาดูกันต่อกับทีม อาร์ วาย แซด ระยองที่ด่านพระหลอตามไก่ครับ
ด่านพระลอตามไก่ กติกามีดังนี้ ผู้แข่งขันจะแข่งทีละสองคน คนหนึ่งประจำที่รางสไลด์เตรียมตัวตามไก่ อีกคนหนึ่งประจำจุดปล่อยไก่ เมื่อสัญญาณดังขึ้น ให้เริ่มปั๊มลูกโป่งให้ไปดันไก่ ซึ่งจะทำให้ไก่ไหลลงมาตามรางพิเศษที่จะเปลี่ยนทิศทางได้ คนที่ตามไก่ต้องรีบไถลมารอตามไก่ โดยเลือกว่าจะตามช่องไหนระหว่าง หนึ่งถึงสี่ ถ้าไก่ตกลงมาตรงกับช่องที่เลือกไว้ ผ่านเข้ารอบนะจ๊ะ
คนปล่อยไก่ก็พร้อมแล้วครับ มาดูกัน ได้รับสัญญาณแล้วก็ปล่อยไก่ไปแล้วครับไก่ก็ไปแล้วพะลอก็ไปครับเอาแล้วครับมารอครับมารอครับพันรอต้องรอครับโอ้โหไก่เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปเลยครับโอ้ยแม่ โอ้โหไก่เรานะครับแม่พุ่งไปผิดช่องกับพะลอนะครับอย่างนี้ แม่ ไม่ผ่านครับตกรอบ แม่น่าเสียดายจริงๆเลย มาดูคู่ต่อไปกันครับ พะลอมาแล้วครับนี่ครับโอ้โหมั่นใจมาก คนปล่อยไก่ก็มาแล้วครับเอาคึกคักหน่อยครับโอ้โหเสียงเชียร์ดังลั่นเลยครับ เอาละครับพร้อมจะปล่อยไก่แล้วครับ สัญญาณดังขึ้นแล้วครับเอาละครับพันรอมาแล้วครับ โอ้โหไก่เอาติดครับแม่นัดหมายกันไว้แล้วซี่ว่าจะไปที่ช่องไหนแต่ไม่แล้วครับนี่ครับไก่ก็ไปแล้วโอ้โหมาอย่างเร็วครับแล้วไก่ก็ติ้วโอ้โห แม่ดูครับหงายรับทีเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ตรงแบบนี้ก็ตกรอบไปครับเฮ้ยเจ็บใจ ครับ ทีมหนังกระติกเหลือผู้เข้ารอบสิบเอ็ดคน ทีม อาร์ วาย แซด ระยองเหลือผู้เข้ารอบสิบคนและทีมพาราเซลเหลือผู้เข้ารอบหกคน